แล้วเงินส่วนใหญ่พี่น้องหมดไปกับหยังหมดไปอยู่กับการอยู่การกินนะครับปัจจัยสี่หมดไปกับอาหาร มื้อนึงกินสามเทื่อนะครับแต่ละมื้อกินหยังละบาดนี่ กินผักนะครับหลักๆกินผักกินปลานะครับ กินทอดไข่ต้มไข่นี่สิ่งเหล่านี้ ทั้งๆที่จริงแล้วเราสามารถเฮ็ดได้ด้วยตัวเองนะครับไก่ก็บ่ต้องเลี้ยงหลายที่ละห้าโตก็ได้ นะครับห้าโตสิบโตก็ได้ แล้วแต่นะครับปลาก็เลี้ยงเทื่อละรุ่นละสามร้อยห้าร้อยจังซี่ ผักก็ปลูกหมุนเวียนไปตามฤดูกาลนะครับ คือทุกสิ่งทุกอย่างเราสามารถสร้างได้ นะครับพี่น้องอยากให้พี่น้องมาสร้าง นะครับตาม ทฤษฎีศาสตร์พระราชาของในหลวงรัชกาลที่เก้าเพิ่นให้ไว้นะครับเนาะเฮ็ด พออยู่พอกินพอเพียง นะครับเฮ็ดเพื่ออยู่เพื่อกินเพื่อปากเพื่อท้องถ้าเฮามีกินนะครับเฮาบ่ต้องจ่ายนั่นก็เท่ากับว่า เฮามีเงินเหลือ นะครับพี่น้องบ่แม่นหาได้เดือนละหมื่นไปซื้อกินหมดเดือนละหมื่นสองจังซั่น มันก็ซ้ำบ่ได้นะครับสู้เฮา หาบ่ได้เลยแต่ว่าเฮาก็บ่ได้ซื้อนะครับได้นิดๆหน่อยๆนะครับเฮาก็เหลือหลายกว่าอีกที่สำคัญเฮาได้กินของสดสะอาดปลอดภัย นะครับมีความสุขนี่ตื่นเช้ามานี่ก็ อยู่กับธรรมชาติเบิ่งปลาเบิ่งกุ้งหอยปูปลาเบิ่งไก่เบิ่งผัก เพิ่นเจริญเติบโตขึ้นเพิ่นใหญ่ขึ้น ทุกสิ่งทุกอย่างนี่เฮ็ดเกษตรมีแต่ความก้าวหน้า นะครับพี่น้องก้าวหน้าจังไดปลามันก็ใหญ่ขึ้นซุมื้อ มันออกลูกซุมื้อหอยใหญ่ขึ้นซุมื้อมันก็ออกลูกซุมื้อ ผักต้นไม้ ใหญ่ขึ้นซุมื้อแตกยอดซุมื้อเจริญเติบโตทุกมื้อ เฮ็ดเกษตรมีแต่โตไปเรื่อยครับมีแต่ความก้าวหน้า บ่คือหลายๆอาชีพเอาก็พี่น้องก็ไปเฮ็ดเอาครับผม
ครับผม โอ้สุดยอดเนี่ยครับ
<laughs>
<laughs> ขอบคุณพ่อหลายๆมื้อนี้พามาเยี่ยมชมสวนให้ข้อคิดหลายๆอย่างครับ
ครับ ลงมือทำคือคำตอบ
ครับลงมือทำคือคำตอบ ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับที่มาติดตามรับชมรายการครับสำหรับมื้อนี้ก็ขอจบไปเพียงซ้ำนี้ไว้พ้อกันใหม่
ครับขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ